ANURUK Rider สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายวิธีการ แก้ไข ปัญหา Google Map ของแอป Asia Super App นะฮะ เดี๋ยวเราไป ปรับการตั้งค่าในแอป Play Store กันเลยนะครับ วิธีการแรกก็คือเข้าไปใน Play Store คลิกที่มุมขวาบนนะฮะ เลื่อนไปที่ตั้งค่า นะครับ แล้วก็ เลือกไปที่การตั้งค่าเครือข่าย นะครับ หลังจากนั้นก็ต่อไปด้วยที่อัปเดตอัตโนมัติ นะ มันจะมีช้อยให้เลือกเราก็ คลิกไปที่อย่าอัปเดตอัตโนมัติ หลังจากนี้ก็ เสร็จสิ้น ระบบการตั้งค่า เพื่อไม่ให้ แอป Teleport หรือ AirAsia Super App ได้อัปเดต อัตโนมัติเพื่อป้องกันการอัปเดตเวอร์ชัน นะครับ อย่างไรแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่าง เพื่อให้พี่ๆน้องๆไรเดอร์ได้เข้าไป โหลด เวอร์ชันตัว สองจุดสองศูนย์จุดสี่ นะฮะ เป็นเวอร์ชันเก่า